เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการสร้าง Salepage เพื่อปิดการขายให้ได้แบบอัตโนมัตินะครับ ใครที่ตอนนี้กำลังขายสินค้าหรือว่าหาตัวแทนอยู่นะครับ ลองดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณดูนะนะครับอันนี้ผมก็จะเปิด Salepage ตัวอย่างนะครับที่ทำมาให้ดูก่อนนะครับอ่า Salepage เนี่ยมันก็คือหน้าเว็บไซต์หน้าหนึ่งครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนตั้งแต่วิธีการสร้าง Salepage เลยนะครับ เปิด Salepage ใหม่แล้วก็เขียนคอนเทนต์ใน Salepage ด้วยนะครับว่าในใน Salepage เนี่ยควรจะมีคอนเทนต์อะไรบ้าง ควรจะมีหัวข้ออะไรบ้าง ควรจะเป็นรูปภาพแบบไหนอ่ะเอาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนให้ในคลิปนี้เลยนะครับอ่ะโอเค เรามาดู Salepage ตัวอย่างนะครับ Salepage ตัวอย่างที่ผมทำมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการหาตัวแทนนะอ่ะข้างบนก็จะเป็นรูปแบนเนอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเป็นแบนเนอร์สินค้าอะไรเนี่ยเราก็มาใส่ได้นะครับ เราลองเลื่อนลงมาดูคร่าวๆก่อน Salepage ก็จะมีลักษณะเป็นหน้ายาวๆนะครับ ที่เราจะสังเกตได้ว่านะครับมีรูปภาพมากกว่าตัวอักษรอ่านะครับ Salepage ที่ดีก็คือควรจะมีข้อความน้อยๆนะครับ เป็นข้อความที่สั้นๆกระชับนะครับ อันนี้ผมก็ทำมาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับวิธีการเขียนนะอ่ะเราก็ลองเลื่อนลงมาก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ คนที่ต้องการแบบอยากจะสมัครตัวแทนอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะมาดูข้อมูลของเราใน Salepage นะครับ ใน Salepage ของเราก็บอกอบอกหัวข้อต่างๆไว้แล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วพอตุพอปุ่มล่างสุดเนี่ยก็จะมีปุ่มสมัครตัวแทนนะครับให้คนที่สนใจเนี่ยเวลาเขาอ่านเสร็จใช่ไหมเขาก็เลื่อนลงมา แล้วเขาถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่จะสมัครเนี่ยเขาก็จะกดปุ่มสมัครตัวแทนนะอ่าพอกดแล้วปุ๊บเป็นยังไงต่อ พอกดแล้วปุ๊บก็จะมีการให้เก็บให้เขาใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อเบอร์โทรเพื่อเราจะได้ติดต่อกลับอ่านี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราปรับแต่งได้ ปรับแต่งได้อยู่แล้วว่าจะให้อ่าเวลาสมัครตัวแทนเนี่ยมีการเขาเรียกว่าเปิดบิลเลยไหมอ่าแล้วก็ใส่เป็นเป็นสินค้าของเราได้เป็นโปรโมชั่นของเราได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้ แล้วก็มีสามารถที่จะโอนชำระเงินช่องทางการโอนชำระเงินก็ใส่ลงไปในระบบอ่าในระบบได้นะครับ โอเค คราวนี้นี่คือตัวอย่างผลลัพธ์หน้า Salepage นะครับที่เราจะออกแบบมาอ่ะคราวนี้ทำยังไง เรามาเริ่มกันหัวข้อแรกก่อน วิธีสร้าง Salepage เนี่ยทำยังไงนะครับอ่ะวิธีการสร้าง Salepage เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ Salepage ของเจ้าไหนก็ได้นะครับ เราลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ เลือกเจ้าที่ถูกที่ถูกใจ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้ผมใช้ตัวอย่างของ Fast Commerce นะนะเป็น Fast Commerce เนี่ยเป็น Salepage ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บให้ดูก่อนนะครับ Fast Commerce เนี่ยจะต้องอสมัครสมาชิกนะครับ เป็นแบบรายปีนะ ผมสมัครเป็นรายปี เขาจะมีสองแพ็กเกจนะครับ เขาจะมีสองแพ็กเกจก็คือว่า SALEPAGE หน้าเดียว ถ้าเกิดว่าเราเป็นสินค้ามีสินค้าหน้าสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยเราก็ใช้แค่ SALEPAGE หน้าเดียวในการ ขายของก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นสมัครตัวแทนเนี่ยเราก็ใช้แค่ SALEPAGE หน้าเดียวก็เพียงพอแล้ว SALEPAGE หน้าเดียวเนี่ยก็ราคาต่อปีนะครับของเขาแพ็กเกจเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับต่อปี แต่ถ้าเกิดว่า เราต้องการหน้า SALEPAGE เยอะๆนะครับเราก็จะต้องไปใช้แพ็กเกจ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีอ่าเพราะฉะนั้นมันต่างกันมันต่างหลักๆมันจะต่างกันแค่จำนวนหน้าแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นนะครับ แค่เริ่มในช่วงเริ่มต้นเนี่ย ผมว่าแพ็กเกจเนี่ยก็เพียงพอถือว่าเพียงพอแล้วนะครับอ่าเป็น แพ็กเกจอ่า SALEPAGE หน้าเดียวนะครับสำหรับหนึ่งสินค้าตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะ อ่าโอเคทุกท่านก็สามารถจะเข้าไปสมัครได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับซึ่งอ่า SALEPAGE ตัวนี้ผมเป็น Affiliate อยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสมัครผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับโอเค คราวนี้พอเราสมัครเสร็จอ่าช่องทางการสมัครเวลาสมัครใช่ไหมเราก็ใส่ชื่ออีเมลเบอร์โทรนะครับใส่ชื่ออีเมลเบอร์โทรเข้าไปนะครับตั้งรหัสผ่านอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็กดลงทะเบียนเดี๋ยวเราก็ทำตามขั้นตอนระบบนะครับในการที่จะสมัครนะครับก็จะมีการให้โอนชำระค่าสมัครแล้วก็เดี๋ยวแอดมินเขาจะตรวจสอบแล้วก็อนุมัติให้นะครับโอเคพอสมัครเสร็จเรียบร้อยให้เราล็อกอินเข้าระบบนะครับพอเราล็อกอินเข้ามาระบบเนี่ยเราก็จะมาที่หน้าหลังบ้านอ่าเป็นหน้าแอดมินหลังบ้านละของตัว Fast Commerce นะ พอเราล็อกอินเข้ามาให้เรามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูเลยนะครับทำตามกันไปเลยให้เรามาที่ SALEPAGE บริการคือถ้าเกิดว่า ของ Fast Commerce เนี่ยเขาจะมีสองแถบให้เราเลือกถ้า ถ้าเราขายสินค้านะครับถ้าเราขายสินค้าเราก็เลือกเป็น SALEPAGE สินค้าถ้าเกิดว่าเรา อย่างเช่นการรับตัวแทนเนี่ยเป็นบริการเป็น service อย่างหนึ่งแล้วก็มาเลือกตัว SALEPAGE บริการนะครับแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ มันต่างกันยังไงมันต่างกันแค่ ช่องทางการจัดส่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น SALEPAGE สินค้าเนี่ย มันก็เวลาเวลาคนกดปุ่มสั่งซื้อเนี่ย เขาก็สามารถที่จะส่งที่อยู่จัดส่งได้แต่ว่าถ้าเป็นประเภทบริการเนี่ยประเภทการสมัครตัวแทนอะไรเงี้ยคือมันเป็น บริการที่ไม่ต้องจัดส่งไงไม่ต้องไม่ไม่ได้เป็นของที่เป็นจับต้องได้อ่าไม่ต้องใช้วิธีการจัดส่งทางไปรษณีย์แล้วก็มาเลือกประเภทบริการนะครับอ่ะคราวนี้ผมก็มาที่ SALEPAGE บริการแล้วก็เลือกจัดการ SALEPAGE นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะพอคลิกเข้ามาแล้ว นะถ้าเกิดว่าของทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วมันจะยังไม่มี SALEPAGE ใดๆมันจะเป็นหน้าโล่งๆนะครับแต่ว่าของผมเนี่ย ได้ทำเป็นตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สร้างยังไม่มี SALEPAGE ก็กดปุ่มสร้าง SALEPAGE ใหม่นะของผมจะเข้าไปแก้ไขนะผมจะคลิก แก้ไขรายละเอียดนะครับ โอเค เข้ามานะครับ เข้ามาแล้วเรียบร้อย นี่ก็คือหน้าหน้าที่ให้เราจัดการใน Salepage นะจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นช่องๆให้เราเอาข้อมูลมาใส่เลยนะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลย เราแค่เตรียมรูป เตรียมรูปมาให้พร้อมก่อนนะครับ รูปเนี่ยเราอาจจะใช้โปรแกรม Canva ในการแต่งก็ได้อ่าใช้โปรแกรม Canva นะครับทำรูปต่างๆทำรูปไซส์ต่างๆ ไซส์ขนาดรูปที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพแบนเนอร์ที่มันอยู่ข้างบนสุดนะก็จะเป็น แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ เราไปทำในโปรแกรม Canva มาเตรียมไว้ก่อนนะครับเตรียมรูปเตรียมแบนเนอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มอัปโหลดตรงนี้ได้เลยอ่ากดปุ่มอัปโหลด อัปโหลดรูปภาพที่อยู่ในเครื่องเรานะ ตรงนี้ก็จะมีไซส์ แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็นบริการของเรา อ่า ผมก็ตั้งตัวอย่างเป็นสมัครตัวแทนนะ เสร็จแล้วกล่องข้างล่างกล่องรายละเอียดบริการเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือเนื้อหาที่เราจะเอามาใส่ใน Salepage ละ เป็นส่วนของ body นะ เป็นส่วนของ body อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดตรงนี้ให้ดูนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ body เสร็จแล้วไล่ลงมาไล่ลงมา ในกล่องเนี้ยเราก็จะใส่คอนเทนต์ละ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าหัวข้อไหน หัวข้อไหนที่ควรจะใส่ใน Salepage บ้างนะอ่ะไล่ลงมาก่อนไล่ลงมาก่อน เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ option option ของตัว Fast Commerce ว่าเขาจะมีปุ่มให้เราใส่ราคาไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสินค้าที่จับต้องได้เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่สต็อกคงเหลือนะครับ อะไรเงี้ยก็ใส่ได้ วิธีการแจ้งชำระเงินโอนผ่านธนาคารอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเซตเลขบัญชีอะไรทีหลังได้นะครับ โอเค ตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะมีการกำหนดรายละเอียดยิบย่อยตรงนี้นะครับ อันนี้คือยิบย่อยละ แล้วก็ Salepage ตัวนี้ก็จะรองรับพวก Facebook Pixel ด้วยนะครับสำหรับการเอาไปยิง ad ใน Facebook ได้ ถ้าเกิดเราเราจะยิง ad ใน TikTok เนี่ยเราก็ต้องติดตั้ง TikTok Pixel ด้วยนะครับ ถ้าจะยิง ad ใน ไลน์ ก็ต้องติดตั้ง ไลน์ Tag ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็รองรับอ่า Salepage นี้ก็รองรับทั้ง Facebook Pixel TikTok Pixel แล้วก็ ไลน์ ไลน์ Tag นะครับ แล้วก็ยังรองรับพวก Google Tag Manager อีกนะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครจะไปยิงโฆษณาใน Google นะ ต้องการจะติดตั้ง Google Analytics ก็สามารถทำได้นะครับใน Salepage ของตัวนี้ของ Fast Commerce ตัวนี้นะครับอ่ะมีอะไรอีกนะครับ มีอะไรอีกเรามาไล่ดูกันนะครับ เอส อี โอ นะครับ ก็ตั้งค่า เอส อี โอ ได้นะครับ ใส่ keyword ใส่อะไรไปนะครับ เสร็จแล้วมีอะไรอีกนะ ปุ่มโซเชียล ปุ่มโซเชียลเนี่ยก็เป็นปุ่มเอ่อ Facebook อ่า ปุ่ม Facebook ปุ่ม add LINE อะไรเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปได้นะแบบนี้นะครับสมมติใส่เข้าไป เราก็ใส่ add ใส่ ไอ ดี ไลน์ เข้าไปใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับได้ แล้วก็มีปุ่มอื่นๆครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาลองเล่นดูได้นะ มี flash sale อะไรรับถอยหลัง ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้เราก็ปิดนะครับ แค่นั้นเอง อ่าโอเค นี่คือคร่าวๆนะครับ นี่คือ sale page คร่าวๆ ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้ทุกท่านได้ดูแล้วนับหน้าตาของ sale page มันก็จะออกมาเป็น อย่างที่เปิดให้ดูในโทรศัพท์เนาะ ผมจะก็จะกดดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ กดดูตัวอย่างนี้เลย ในเว็บไซต์นะก็จะมีลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้น sale page จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย เราแค่เตรียมรูปมาใส่อ่าเราแค่ต้องทำรูปกับคอนเทนต์ กับข้อความเอาแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมันเรียงต่อกันโดย เรียงต่อกันแบบเป็น step อ่านี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า sale page เพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่จะ เวลาคนเข้ามาอ่านใน sale page เนี่ยเขาจะถูกบิวนะครับเขาจะถูกบิวไปในแต่ละ step อ่าจะถูกบิวไปในแต่ละขั้นตอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอนเนี่ยในคลิปนี้ว่าหัวข้อหลักๆที่จะเอามาใส่นะครับหัวข้อไหน ใส่ใน sale page ได้บ้างอ่าโอเคนะครับเรียบร้อยนี่ก็คือวิธีการสร้าง sale page แล้วนะครับ พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสร้าง sale page เสร็จเรียบร้อยกดบันทึกนะครับ กดปุ่มสีเขียวบันทึก เราก็จะได้ sale page ที่พร้อมใช้งานแล้ว แล้ววิธีเอาไปใช้งานน่ะคืออะไรนะครับ ให้เรามาตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะเอา sale page ไปใช้งาน เราก็ต้องไปเอาลิงก์มันก่อนถูกไหมให้เรามาที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่ร้านค้านะครับ เราจะไปเอาลิงก์ของ sale page เราเนี่ยอ่าเสร็จแล้วตรงนี้ ลิงก์ร้านตรงเนี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อของเราได้ เปลี่ยนเป็นชื่อร้านของเราได้ เปลี่ยนเป็นชื่อบริการของเราได้ เปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าของเราได้นะครับ มันจะตามด้วย fast commerce นะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อโดเมนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อโดเมนมันก็จะเป็นชื่อของ เอ่อชื่อชื่อตัวที่เราซื้อเลยนะครับนะ โอเค คราวนี้ นี่คือลิงก์ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ กดตรงนี้ได้เลย copy อ่าพอเรากดไปปุ๊บ เราก็จะเห็นตัวอย่างแล้วอ่า นี่คือ sale page ที่พร้อมใช้งานละ ที่พร้อมจะเอาไปยิง ad ละ ที่พร้อมจะเอาไปโปรโมตต่อละนะครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้มา หน้าที่ของเราคือแค่ copy link copy link เอาไปใช้งานแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะยิง ad ใน Facebook ก็คือเอาลิงก์เนี่ย ไปแปะ ไปแปะในโพสต์ของ Facebook ก็ได้นะครับ ยิง ad เข้าไปอ่าหรือว่าจะ ในช่องทางอื่นๆ เอาไปโปรโมทในไลน์นะก็เอา copy link ไปนะครับ ให้คนเข้า sale page ของเราเยอะๆนะครับ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ยังไม่ได้สอนยิง ad นะ จะสอน คอนเทนต์หัวข้อคอนเทนต์ที่อยู่ใน sale page ครับ โอเค กลับมาที่หลังบ้านของเรา กลับมาแก้ไขตรงที่ จัดการ sale page นะครับ จัดการ sale page โอเค กลับมาตรงนี้ แล้วก็กดดำเนินกดแก้ไขรายละเอียดนะครับ โอเค คราวนี้หัวข้ออะไรบ้างที่สามารถเอาไปอยู่ใน sale page ได้อ่าหัวข้ออะไรบ้างที่อยู่เอาไปสามารถอยู่ใน sale page ได้นะครับ อันแรกก็คืออ่าผมเปิดหน้าหน้าตัวนี้ดีกว่าเนาะผมเปิดจอใหญ่แบบนี้ดีกว่านะโอเค ก่อนที่เราจะเขียนคอนเทนต์อะไรเนี่ย เราจะต้องมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ในใจแล้ว เราจะต้องคิดมาก่อนว่าเราอยากจะ สมมติเราอยากจะหาตัวแทนถูกไหม เราอยากจะได้คนกลุ่มไหนมาเป็นตัวแทนกับเรา หรือถ้าเกิดว่าเราอยากเราขายสินค้าเนี่ย เราอยากจะได้ใคร เราอยากได้คนกลุ่มไหนมาเป็นลูกค้าของเรา เราต้องมีในใจก่อนนะ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะต้อง เพื่อที่เราจะได้ทำคอนเทนต์เพื่อเสิร์ฟคนกลุ่มนั้นนะครับ ได้ตรงจุด อ่า ได้ตรงจุดนะ โอเค คราวนี้วิธีเริ่มต้นก็คือให้เริ่มต้นที่ปัญหาของคน ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายเรานะครับ ว่าเขามีปัญหาอะไรอยู่ อย่างในตัวอย่างนี้ เราต้องการที่จะสมัครตัวแทน หาคนมาสมัครตัวแทนนะครับ โอเค ปัญหา ปัญหาของกลุ่มคนที่อยากจะสมัครตัวแทนคืออะไรนะครับปัญหาหลักๆ อาจจะรายได้ไม่พอใช้ อาจจะต้องการรายได้เพิ่ม รายได้เสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ pain ของเขา นี่คือ pain ของเขาที่เขาอยากจะรายได้ไม่พอ เออ ที่เขารายได้ไม่พอใช้ เขาต้องการที่จะมาทำอะไรสักอย่างเพิ่มนะ เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้มาเล่าได้นะ เอาเรื่องปัญหาเรื่องของ financial มาเล่าได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะเห็นตัวอย่างนะ สิ้นเดือนตังไม่พอใช้นะครับ มีรูป คราวนี้รูป อ่า รูปเนี่ย รูปก็ควรจะเป็นรูปใหญ่ๆนะที่เห็นแล้ว เห็นแล้วสื่อความหมาย สื่อความหมายได้ทันทีว่ามันหมายถึงอะไร อย่างที่บอกนะครับ sale page ไม่ควรที่จะมีข้อความเยอะๆ ไม่ควรที่จะเขียนเป็นแบบเรียงความยาวๆนะเพราะว่าคนจะขี้เกียจอ่าน เพราะฉะนั้นใน sale page ควรที่จะเป็นรูปที่เป็นรูปใหญ่ๆ แล้วก็มีข้อความแปะอยู่บนรูป ข้อความนั้นก็เป็นข้อความสั้นๆ ที่มันสื่อความหมายตรงประเด็นเกี่ยวกับรูปอ่า เห็นรูปแล้วเข้าใจ เห็นข้อความบนรูปแล้วเข้าใจได้ทันทีว่ามันหมายหมายถึงอะไรนะครับ เนี่ยไอ้นี่คือรูปที่จะเอามาใช้ใน sale page ได้นะครับ โอเค ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องเอาไปประยุกต์ใช้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเรา เราอยากจะได้กลุ่มเป้าหมายแบบไหน เราควรจะใช้รูปแบบไหน หรือว่าสินค้าของเราเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ โอเค อ่ะรายได้ไม่พอจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบรูปคนคิดเครียดอยู่นะครับ คนเครียดเครียดมีรูปมาม่านะครับ มีรูปแบบ เอ๊ะสิ้นเดือนแล้วตังค์ไม่พอใช้อะไรเงี้ยนะครับ เอามา อันนี้คือตัวอย่างนะครับ แต่ว่าทุกท่านเวลาจะเอาไปทำจริงก็ต้องประยุกต์ให้เข้ากับธุรกิจของทุกท่าน ให้เข้ากับสินค้าหรือว่าบริการของทุกท่านนะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง เพน อันนี้คือปัญหา ปัญหาที่กลุ่มเป้าหมายเรากำลังเจอนะครับ อ่ะคราวนี้มาดู pain อีกแบบหนึ่ง pain สองเมื่อกี้ pain หนึ่งนะนี่ pain สอง pain สอง pain สองคือเป็น pain ของกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งอ่ากลุ่มเนี้ย คือกลุ่มแรกเนี่ย เอากลุ่มนี้ก่อนกลุ่มแรกเนี่ย pain ของเขาคือรายได้ไม่พอใช้ รายได้ไม่พอใช้นะเพราะฉะนั้นแปลว่าคน ถ้าเราเนี่ย ใช้ pain เกี่ยวกับเรื่องรายได้ไม่พอใช้ กลุ่มเป้าหมายหรือว่าคนที่จะมาสมัครเป็นตัวแทนของเราเนี่ยก็จะเป็นตระกูลที่รายได้ไม่พอใช้อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะโฟกัสกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งที่ เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า อยากจะพัฒนาตัวเองที่มีความฝันที่อยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ เราก็จะต้องเล่า pain อีกแบบหนึ่งอ่านะครับนะเราจะต้องเล่า pain อีกแบบหนึ่งอาจจะไม่ได้ใช้เราอาจจะไม่ได้เล่าในเรื่องของเรื่องรายได้ไม่พอใช้แล้วนะเพราะว่า pain ของเขาคือ มีความฝันแต่ยังทำมันไม่สำเร็จอ่าเราก็เอาเรื่อง pain เนี่ยมาเล่าได้ นะครับอันนี้อย่างในรูปนี้ก็เป็นรูปบ้านนะครับเป็นรูปมีอ่าเป็นรูปบ้าน อยากมีบ้านแต่ว่ายังไม่สำเร็จอ่าเอาเรื่องนี้มาเล่านะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า สรุปก็คือว่า pain เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับคนแต่ละกลุ่มที่เราต้องการโฟกัสเราจะต้องเล่า pain ไม่เหมือนกันเพราะว่าคนแต่ละกลุ่มเขามีจุดเจ็บไม่เหมือนกันนะครับโอเค นี่คือเรื่องของ pain คร่าวๆนะอันนี้คือคร่าวๆนะยังไม่ได้ลงลึกโอเค เสร็จแล้ว step ต่อมาให้เรา เคลมพูดถึง claim claim ว่าทำไมต้องมาสมัครตัวแทนกับเรานะเพราะอะไรเพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่ที่อะไรจุดๆคือพูดง่ายจุดเด่นของเราอ่ะ จุดเด่นของเราที่จะต้องมาที่ อยากที่อยากจะเรียกว่าที่คนอยากจะมาสมัครเป็นตัวแทนเราเพราะอะไรเพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่เพราะเราเป็นคนเดียวที่อ่านะครับตรงนี้เราก็ต้องไปคิดเอาเองว่าจุดเด่นของเราเนี่ยคืออะไรนะครับสรุปเคลมตรงเนี้ยเคลมสิ่งที่มันเป็นที่สุดของเราอ่ะอ่าเคลมสิ่งที่มันเป็นที่สุดที่สุดของเรานะครับตรงนี้คือหาให้เจอเสร็จแล้ว เกณฑ์ step ต่อมาคือเกณฑ์เกณฑ์บอกว่า เมื่อมาสมัครเป็นตัวแทนกับเราแล้วจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไง คือเขาจะได้อะไรจากการที่จะมาสมัครเป็นตัวแทนกับเรานะครับโอเคตัวนี้ก็คือเอาเรื่องประโยชน์ที่เขาจะได้รับมาเล่าต่อนะครับจะทำให้เขาชีวิตจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไงนะครับมาเป็นตัวแทนออนไลน์สร้างรายได้แบบไม่ต้องเสี่ยงอ่าโอเคนะสร้างรายได้แบบไม่ต้องเสี่ยงครับ เราก็จะมีรูปภาพเห็นไหมรูปภาพมันก็สื่อ อย่างเช่น อ่าเป็นตัวแทนขายของออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับเราก็จะใช้แบบ ภาพ โกดังเยอะๆเลยอ่าภาพโกดังภาพใหญ่ๆนะที่แบบต้องสต็อกของเยอะๆแล้วก็ขีดค่าซะอ่านะครับอันนี้คือตัวอย่างในการใช้รูปนะทุกท่านก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ คือการที่แบบเราจะเลือกเลือกรูปไหนมาใช้เนี่ยใน sale page คือรูปนั้นมันจะต้องแบบเห็นแล้วปุ๊บเข้าใจได้เลย เห็นแล้วปุ๊บทำให้รู้สึกเกิดอารมณ์อะไรบางอย่างนะอย่างเช่นแบบว่ารูปสต็อกเยอะๆเนี่ยบางทีเห็นแล้วมันปวดหัวเฮ้ยฉันไม่อยากจะมันทำให้มีอารมณ์ว่าฉันไม่อยากจะสต็อกของเยอะๆอ่าเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้รูปตระกูลเนี่ยเอามาใช้ได้นะโอเค คุณสบายบริษัทจัดส่งให้ไม่ต้องแพ็คเองอ่าเห็นไหมเราก็จะมีแบบรูปคนนอนชิลๆนะครับบนเตียง ทำงานชิลๆบนเตียงนะครับแล้วก็งานหนักๆงานแพ็คของส่งของเอาไปให้บริษัททำนะครับเราเป็นตัวแทนเราก็แค่รับออเดอร์ผ่านโทรศัพท์อ่ารับออเดอร์ผ่านออนไลน์อันนี้ก็คือภาพที่มันจะสื่อนะโอเคแล้วก็มีเขียนแคปชั่นเขียนอะไรก็ว่าไปนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้นะ มีระบบสอนงานนะมีระบบสอนงานเฉพาะตัวแทนเรียนฟรีนะครับเราก็จะมีแบบภาพ ใน center ใช่ไหมใน center ก็จะมี training ต่างๆที่ตัวแทนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะไม่ว่าจะเป็นสอนยิง ad อ่าสอนอ่าสอนยิง ad นะครับคอร์สสอนยิง ad ให้ตัวแทนคอร์สสอนอ่าเขาเรียกว่าการตลาดออนไลน์ให้ตัวแทนนะครับเราก็เอาจุดนี้มาเล่าได้ว่า เป็นสิ่งที่ตัวแทนจะได้รับนะครับ คอร์สเรียนสอนยิง ad เห็นไหมอ่าคอร์สเรียนสอนยิง ad เฉพาะตัวแทนเรียนฟรีนะครับ นั่นคือสิ่งที่ตัวแทนจะได้เมื่อ มาสมัครเป็นตัวแทนกับเรานะคือ เรา support อะไรเขาได้บ้างนั่นแหละเราเอามาเล่านะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาเล่า feature ของสินค้าละอ่าโอเคเราเชิญเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนชวนเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนถูกไหมสินค้าของเรามันคืออะไรล่ะอ่าเราก็มาเล่าตรงนี้สินค้าเราทำอะไรได้บ้างนะถ้าเป็นครีมเราก็เล่าไปว่า เอ่อครีมตัวเนี้ยมันเป็นยังไงมันมีคุณคุณลักษณะยังไงมันช่วยอะไรนะครับมีที่มาที่ไปยังไงครีมนี้มีสารสกัดดียังไงนะครับเราก็เล่าไปในส่วนของตรงนี้ นะไอ้ที่ไอ้ตรงส่วนที่เราจะมาเล่าเนี่ยเราก็ควรจะใส่รูปไปด้วยนะแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยผมไม่ได้ทำรูปมาให้นะครับเราก็เขียนไปนะครับ อ่าโอเคทำรูปแล้วก็เขียนข้อความบนรูปก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดจะเขียนเป็นแบบเทคยาวๆก็ไม่ควรที่จะยาวเกินไปจนแบบเป็นเรียงความอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยอ่านนะครับโอเค เสร็จแล้วหัวข้อถัดมาก็เป็นโปรโมชั่นอ่าเป็นรูปโปรโมชั่นก็ได้กระตุ้นการตัดสินใจอะไรบ้างที่เป็นโปรโมชั่นนะครับ คือโปรโมชั่นเนี่ยทำให้คน กระตุ้นการตัดสินใจ แบบ ให้เขาต้องตัดสินใจณตอนนี้ณตอนที่เปิด sale page ของเราอะเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคิดมาว่าโปรโมชั่นแบบไหนที่แบบมันจะกระตุ้นให้เขาเนี่ยต้องกดสมัครตัวแทนตอนนี้เลยนะครับประเภทไหนบ้างประเภทจำกัดเวลาจำกัดจำนวนนะจำกัดจำนวนสินค้าจำกัดจำนวนตัวแทนอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้ามีค่าสมัครตัวแทนอ่าแล้วก็แจ้งไว้เลยว่าเปิดบิล สมัครตัวแทนเราครั้งแรกเปิดบิลเท่าไหร่ อ่าเปิดบิลเท่าไหร่เปิดบิลแพ็กเกจแรก ราคาเท่านี้ถ้า เปิดบิลแพ็กเกจที่สอง ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ได้ออเดอร์ แต่ได้สินค้าไปมากกว่า อ่า แต่ได้สินค้าไปมากกว่าสองเท่า อะไรเงี้ย มันก็คือโปรโมชั่นนะครับ โอเค เอามาใส่ เอามาเล่าได้ เสร็จแล้ว call to action ต้องการให้เขาทำอะไรต่อนะครับ หลังจากที่เขาเห็นโปรโมชั่นแล้ว โอเค บอกก็บอกว่าถ้าต้องการสมัครนะ ถ้าต้องการสั่งซื้อนะ ก็กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่า เราก็มีปุ่มเตรียมไว้แล้ว แล้วก็มีปุ่มสมัครตัวแทนเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือวิธีการ อ่า นี่คือวิธีการในการใส่หัวข้อในการออกแบบ Salepage นะครับ พอเราคลิกปุ่มสมัครตัวแทนขึ้นมานะ มันก็จะเข้าไปในหน้านี้ละ ให้เขากรอกชื่อเบอร์โทรนะครับ กรอกชื่อกรอกรายละเอียดส่วนตัวนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะมีให้คนติดต่อกลับก็ได้ หรือว่าอาจจะรับออเดอร์ให้เขาโอนเงินเลยก็ได้ ไอ้ตรงนี้มันเซตได้ในระบบหลังบ้านอยู่แล้วของตัว Fast Commerce นะ โอเค เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ ถือว่าทุกท่านสามารถลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือว่าหาตัวแทนนะครับ หลักๆก็พูดถึงปัญหาก่อน อ่ะสรุปให้ฟังนะครับ พูดถึงปัญหาก่อนของปัญหาของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ว่าเขามีปัญหาอะไรอยู่ เอา pain มาเล่า อ่า โอเคนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จต่อมาเคลมว่ามาสมัครตัวแทนกับเรา มาซื้อสินค้ากับเรา มาใช้บริการของเรา มันดีกว่าเจ้าอื่นยังไง พูดง่ายคือเคลมจุดเด่นของเรา นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปคิดมานะครับ จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไง นี่คือเรื่องของเกรดนะครับ ก็เกรดมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นประโยชน์ที่ตัวแทนจะได้ หรือถ้าเป็นการขายสินค้าเนี่ย ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ลูกค้าใช้แล้วจะได้ผลยังไงบ้าง เออ นะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับ โอเค นะ ก็ใส่เข้าไปเรียบเรียงเอารูป เอารูปเนี่ยมาเรียงต่อกันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์สินค้ามีอะไรใส่เข้าไปนะครับ ใช้แล้วเป็นเป็นยังไง ได้ผลยังไงบ้าง เป็นรีวิวอะไรก็ใส่เข้าไป มีโปรโมชั่นยังไง แล้วก็ call to action นะครับ ให้เขากดปุ่มสมัคร หรือว่าให้กดปุ่มสั่งซื้อ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ sale page เรียบร้อยแล้วนะครับ sale page ที่พร้อมจะปิดการขายให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ คือข้อดีของ sale page เนี่ย ข้อดีของ sale page เนี่ย มันเป็นเว็บไซต์ที่ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราใช้ร่วมกับการยิง ad ด้วยเนี่ย มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า ad เนี่ย ad ของเรา ad โฆษณาของเรา มัน run ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ad ของเรามันจะพาคนเข้ามาใน sale page เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปลว่ามันมีคนเข้าร้านเราเหมือนเราเปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ เออ แล้วถ้าเราออกแบบ sale page ได้ดีเนี่ย มันก็ปิดการขายให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะ ถูกไหม โดยที่เรายังไม่ต้อง เรายังไม่ได้แบบทักแชทคุยกันเลย ถ้าเราออกแบบ sale page ดีๆเนี่ย เขาจะสามารถสั่งซื้อหรือเขาจะสามารถสมัคร สมัครตัวแทนสมัครบริการสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยตัวเองเลยเขาโอนเงินมาได้ด้วยตัวเองเลยเขาปิดการขายตัวเองอ่ะพูดงั้นเถอะนะเพราะว่าเราออกแบบ Salepage ให้เป็นพนักงานปิดการขายแทนเรานะเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของ Salepage มากๆนะครับโอเคนะทุกท่านลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับนะคลิปนี้ก็ถือว่า อธิบายครบนะครับในเรื่องของการสร้าง Salepage แบบง่ายๆนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีหัวข้ออะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแล้วก็เอามา โพสต์ลงไปต่อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครลองทำดูแล้วติดปัญหาสมัคร Salepage ไม่ได้นะครับหรือว่าต้องการที่จะสอบถามเรื่องการตั้งค่าอะไรต่างๆใน Salepage นะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับนะโอเคผมโทนี่สวัสดีครับ